ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาให้ทายเป็นอะไร
ค่อยค่อย
แค่ไหน
เป็นอะไรทุกคน ให้ทายอะ
ดงไม้จาน
ไม่มันไล่ยุงมันชอบมียุง
ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงห้องพระไง
นี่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 คืออะไรทุกคน My snack ทุกคนแบบ
มันจะหมุนปุ๊บลงเลย
หืม อันนี้ผมได้มาจากงานศาล
อะไร
มันจามดีกว่า
สมโภชศาลหลักเมืองนะจ๊ะ ที่ลาลี แกะ แป๊บ ทุกคนผมเจออะไรบางอย่าง
อืม
โซเดียมนะ
เฮ้ยเกือบไม่ทันนี่ เออนี่แหละงับงับเลย
ทุกคนเห็นคำว่าโซเดียมไหม โซเดียมมันเป็นหมายเลขสองสามศูนย์นั่นก็คือทานอส
งับงับเลย
แล้วแล้วป้าผมก็แย่งกันไกลผมไปด้วย
นี่มัน ไม่ใช่ใด
ฝากส่งคลิปไปให้ไมค์เมนเนสด้วยนะ คือซองมันแบบ เออ ซองมันแบบ สวยอ่ะดูนะ
แล้วมันเป็นเซรามิกจริงนะ
โห เครื่องเทศทุกคน
อย่างเงี้ยเป็นเซรามิก
เครื่องเทศ
เนี่ย
เฮ้ย จะบ้า
เป็นเคเค
เฮ้ย อร่อยอยู่นะ
ของนี่ของ
อร่อยมาก อืม อืม กินเข้าไปคำแรก มันจะออกหวานๆนิดนึง หวานหวาน
เฮ้ยมันเป็นหมีแพร
นี่ข่าวว่ามันเป็น รสที่อร่อยที่สุด
แฮแบร์แฮแบร์มันชื่อตุ๊กตาแฮแบร์
นะ ใครก็ได้ฝากส่งคลิป ให้ไมค์เมนเนสด้วยนะ ผมไม่ได้สั่งมา ผมมาซื้อบาร์ เปล่าน้ำเปล่า
เดี๋ยวเราลอง
นี่ทุกคนผมมีหมีด้วยนะนี่หมีหมีหมี นี่หมี หมีเรียกง่าย สำหรับใครที่อยากซื้อ อยู่ที่งานสมโภชศาลหลักเมืองเหมือนกัน นะ ราคาสองห้าศูนย์บาท
ล็อกโอ้ยโอ้ย
ต่อไปเรามากินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันบ้าง ชิมชิมชิมอร่อยนะ ออกหวานๆก่อนใช่ไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
เฮ้ยทุกคนแม่ผมให้แม่ผมอร่อยนะ ใครก็ได้อะ ฝากส่ง คลิปเนี้ยไปให้ My m a n e ดูด้วย ใครส่งให้นะ มามาพิมพ์มาพิมพ์ที่คอมเมนต์ผมได้ เดี๋ยวผมจะไปติดตามนะ
โอ้โห
หืม อร่อยมาก
มันน่าจะมีหน้า ไม่มีหน้า มันเป็นไทย
แผ่นใหญ่จริงๆนะ
อุ้ยจริงๆถุงนึงมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
แบ่งได้ไงมันใส่มาเยอะใส่แบ่งถุงฉลุฉลุถุงไอ้นี่ถุงสบู่อ่ะ
นี่
ถุงสบู่อ่ะ แยกตามจุดก็ได้
ใช่ใส่ไปแล้ว
ข้างในซองก็เยอะด้วย
ไม่แน่ใจจะใส่ไหนดี
ตู้เสื้อผ้าก็ได้
แถมสีเนี่ย
ที่อับอับอะไรก็ได้
แถม
เอออันนี้ไม่ใส่ด้วย
ตัวซอง สวยมากๆผมเคยเห็น
ที่มันอับอับใส่ได้หมด
My Snack ซอง รสเอิม อะไรวะ บาร์บีคิวกับ เฮ้ย sour cream cheese ด้วยนะ ผมเคยเห็นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยนะ ผมเคยเห็นรสบาร์บีคิวมาสองสามครั้งแล้ว
เอาอะไรกินยา
ซีซอฟเอ้ย
มัน
ไอรส อืม ไอรสใหม่อ่ะเพิ่งเพิ่งได้ เพิ่งเพิ่งได้เห็น เดี๋ยวแม่ดูเครื่องเทศมันดิ เนี่ย ทุกคนเห็นไอ้น้ำตาลน้ำตาลไหมนั่นแหละคือเครื่องเทศ เฮ้ยใส่แว่น
ไม่ได้อะที่มันใส่ได้อะมันต้องใช้แว่นเล็กกว่านี้
อืมอร่อยอ่ะอืม ยกป้องเลย สีเสื้อเหมือนผมด้วย สำหรับ My Snack ดี แล้วมาตอบคำถามกันมั่ง ตัวซอง ดี ตัวซองเต็ม เต็มห้าให้ห้า รสชาติเต็มห้าให้ห้า ต่อไปก็เป็น ปริมาณ เต็มห้าให้สี่ ต่อไปก็คือ ความที่แบบชิ้นใหญ่ เต็มห้าให้สาม นะ ส่วนซองนี่น่าจะเกินเลยนะเพราะว่ามันสวยจริงนะ แต่เสื้อไม่เกี่ยวนะ คือเครื่องเทศชิ้นใหญ่มาก ไม่มีแบรนด์ไหน ที่เครื่องเทศชิ้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่มีรสนี้ เปรียบเสมือน original อืม เครื่องเทศนี่จุกๆ ทุกคนอาจจะไม่เห็นตาผม อืม ต้องกุ
มันต้อง
มันฝรั่งแผ่นยักษ์ทอดกรอบรสเกลือทะเลนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าผมได้มา ได้มาอีกสองรส เดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่ เข้าใจไหมครับ โอเค และอย่าลืมนะ ใครที่ ส่งคลิปนี้ไปให้ My m a d e ดู นะ ให้คอมเมนต์มาในคลิปผม คลิปนี้แหละ แล้วผมจะไปอ่าน แล้วผม แล้วผมจะ แท็กชื่อไว้ แล้วผมจะไปติดตามเลย ขอบคุณครับ